การบาดเจ็บแล้วก็การผ่าตัดในเรื่องของเอ็นไขว้หน้านะครับ เอ ซี แอล หรือว่าย่อมาจากนะครับ anterior cruciate ligament นะใช้โปรแกรมนะครับโปรแกรมการออกกำลังกายหรือการฟื้นฟูเนี่ยนะครับประเด็นในตรงนี้โปรโตคอลมีเยอะมากเลยแต่ผมไปสะดุดคือเริ่มมีการเล่น leg press แล้วครับ weight training แบบ leg press สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับ COACH BIG TMT PRO SPORT นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงอาการบาดเจ็บแล้วก็การผ่าตัดในเรื่องของเอ็นไขว้หน้านะครับ เอ ซี แอล หรือว่าย่อมาจากนะครับ anterior cruciate ligament นะครับงั้นลักษณะของการบาดเจ็บตรงนี้ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในนักกีฬาทั้งนักฟุตบอลก็ดีหรือว่านักกรีฑานักวิ่งที่มีการประทะทั้งแรงภายในตัวเองภายนอกตัวเองการบิดของหัวเข่านะครับเพราะว่าเอ็นตรงนี้มันรักษาความมั่นคงของการเหยียดเข่างอเข่าอยู่บริเวณด้านหน้านะครับและหลายคนก็พูดถึงกันว่าเฮ้ยทำไมนักฟุตบอลถึงเป็นบ่อยทำไมมันถึงมีการฉีกบ่อยแล้ว ผ่าตัดกลับมาจะเหมือนเดิมไหมนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับการผ่าตัด ในลักษณะของการเปลี่ยน เอ ซี แอล เนี่ยนะครับเขาเรียกว่า เอ ซี แอล อาร์ หรือว่าเอาเอากล้ามเนื้อหรือเอ็นเนี่ยนะครับบริเวณส่วนอื่นเนี่ยเข้ามาแทนที่นะครับส่วนใหญ่ปัจจุบันเนี่ยก็จะมีการผ่าตัดเอาบริเวณตัว เอ็นของกล้ามเนื้อแฮมสตริงเข้ามาเปลี่ยนนะครับดังนั้นจะเห็นได้ว่าปัจจุบันเนี่ยนักกีฬาที่มีการบาดเจ็บหรือขาดเอ็นขาดเนี่ยเอ็นไขว้ขาดเนี่ยก็จะมีการที่จะมีการผ่าตัดซะส่วนใหญ่ละนะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยถ้ามันสูญเสียตรงนั้นไปแล้วยังคงเล่นกีฬาอยู่เนี่ยก็ทำให้เราไม่สามารถที่จะใช้แรง sprint หรือการบิดการเปลี่ยนทิศทางได้อย่างเต็มที่นะครับในสมัยก่อนเนี่ยนะครับบางคนอาจจะไม่ได้มีการผ่าตัดก็ยังมีใช้อุปกรณ์ภายนอกในการ safety แล้วก็เสริมสร้างความแข็งแรง ทดแทนกันไปนะครับแต่แน่นอนครับถ้ามันเกิดการฉีกขาดเสียหายไปแล้วเนี่ยการจะกลับมาวิ่งให้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้หรือมาเปลี่ยนทิศทางได้เนี่ยเป็นไปได้ยากและปัจจุบันครับมูลค่าของนักกีฬาอาชีพโดยเฉพาะนักกีฬาฟุตบอลเนี่ย เราก็ควรจะต้องที่จะกลับมาให้มัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ได้มากที่สุดดังนั้นการผ่าตัดเนี่ยปรากฏว่าที่ใช้มากที่สุดอย่างที่บอกครับเอาเอ็นของกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังในแฮมสตริงเนี่ยมาเปลี่ยนกันมากที่สุด ปรากฏว่าผมไปเจองานวิจัยนะครับใน Journal Human นะครับ Kinetics นะครับในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยมันเป็นการใช้โปรแกรมนะครับโปรแกรมการออกกำลังกายหรือการฟื้นฟูเนี่ยนะครับหลังจากการผ่าตัดเนี่ยว่าหลังจากการผ่าตัดเอ็นไขว้หน้าของหัวเข่าเนี่ย แล้วเนี่ยมันมีผลอย่างไรบ้างนะครับก็จะมีการนำเอาผู้ที่เป็นนักกีฬานะครับที่จำเป็นจะต้องผ่าตัดกับผู้ที่ไม่ใช่นักกีฬาเนี่ยที่จำเป็นต้องผ่าตัดเนี่ยเอามา เข้ามาสู่ process ของโปรแกรมมันเป็นจำนวนหกสัปดาห์นะครับแล้วก็ มีการใช้โปรแกรมในการออกกำลังกายเนี่ยห้าครั้งต่อสัปดาห์หลายๆคนนะครับถามกันนะว่าอ้าวแล้วแต่ก่อนเนี่ยเราพอผ่าตัดเสร็จแล้วเนี่ยมันมี pattern การทำงานยังไงบ้าง งานวิจัยจำนวนมากครับมีการสร้างโปรแกรมวิธีแบบนั้นแบบนี้เนี่ยเท่าที่ผมศึกษามามีหลายแบบมากนะครับแล้วก็มีการใช้วิธีการที่แตกต่างออกไปขึ้นอยู่กับความชำนาญและความเชี่ยวชาญของแพทย์ ทางด้านนั้นๆแล้วก็มีการให้โปรแกรมที่ ที่มีความแตกต่างกันนะครับ นี่ก็เป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งวิธีการหนึ่งที่ให้ process หรือว่าโปรโตคอลต่างๆ จากการผ่าตัดเนี่ยว่าเออมันต้องทำอะไรบ้างนะครับ อันเนี้ยมันไม่ใช่เป็นการเมื่อเมื่อหายแล้วนะครับ หมายความว่าเมื่อเมื่อผ่าตัดแล้วเข้าสู่ระบบการฟื้นฟูนะครับ อันนี้หมายถึงหลังจากการผ่าตัดเลยนะครับ โปรแกรมเนี่ยหลายคนก็ถามว่าเอ้า แล้วเขาทำกันยังไงล่ะ แล้วโปรแกรมมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ปรากฏว่าผมเนี่ยก็ไปได้โปรแกรมมาในงานวิจัยนะครับบอกว่าในสัปดาห์ที่ศูนย์ถึงสองเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการประคบเย็นยกให้สูงนะครับ ประคบเย็นทุกๆ สิบห้า นาที สอง ครั้งต่อชั่วโมง โอ้โห นี่เรา นี่เราไม่เคยเห็นภาพมาก่อนเลยว่ามันมันเป็นขนาดไหนนะครับ จากนั้นก็ใช้ตัวกระแสไฟฟ้ากระตุ้นนะครับ กระตุ้นให้มันมีการทำงานของกล้ามเนื้อ quadriceps นะครับ วันละ สอง ครั้ง สังเกตว่าที่ผมพูดเนี่ยกี่ครั้งกี่ครั้งเนี่ยมันเป็นงานวิจัย แล้วก็เป็นโปรโตคอลที่ให้ความแน่นอนของโปรแกรมเลยนะครับ ต่อมาครับมีการฝึกกระดกปลายเท้า ซ้ำๆสิบห้า ครั้งทุก ๆ ชั่วโมง นี่จดเลยนะ คือหมายความว่าพอเราทำงานวิจัยเนี่ยการทำกี่ครั้งกี่เที่ยวเนี่ยมันต้องจดให้ละเอียดเลยนะครับห่างกันกี่ชั่วโมงนะครับ ต่อมานะครับก็มีการฝึกเหยียดเข่างอเข่าให้ hamstring ยืดเต็มที่นะครับ คือโดยรวมทั้งหมดเนี่ยใน part ศูนย์ถึงสองเนี่ยมันเน้นการขยับการเคลื่อนไหวและใช้เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าที่กล้ามเนื้อครับ ปรากฏว่าโปรโตคอลต่อมาครับในสัปดาห์ที่สองถึงสี่ครับเริ่มมีการ หยุดการใช้เครื่องพยุงแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้ศูนย์ถึงสองเนี่ยมีเครื่องพยุงมาช่วย ถ้าเราเคยเห็นในภาพ YouTube ก็จะมีเครื่องที่หิ้วปีกใช่ไหมฮะ แล้วก็มีตัวแขวนอยู่ด้านบน ตอนนี้เราเริ่มหยุดการใช้ตัวเครื่องพยุงแล้วและเริ่มมีการน้ำหนัก และที่สำคัญนะครับ ประเด็นในตรงนี้โปรโตคอลมีเยอะมากเลย แต่ผมไปสะดุดคือเริ่มมีการเล่น leg press แล้วครับ weight training แบบ leg press ในมุม สี่สิบห้าถึงเก้าสิบ องศาแล้ว แสดงว่าเริ่มเล่นได้แล้วนะในสัปดาห์ที่สองนะครับ แล้วก็ใช้ตัว mini squat คือย่อนิดเดียว แค่ สามสิบ องศา ถ้าเป็นผมนะเจ็บเข่าเนี่ยถ้า leg press เนี่ยไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็น squat เนี่ยก็กลัวเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าลงแค่นิดเดียวเนี่ยก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ การสร้างโปรโตคอลดังกล่าวตรงนี้นะครับ ก็ยังมีการใช้เครื่องไฟฟ้าอยู่ มีการ active ส่วนนั้นส่วนนี้อยู่ แต่สิ่งที่สำคัญที่เพิ่มมาคือที่ผมที่ผมสะดุดตานะ ก็คือการเล่น weight squat และก็ leg press แต่ยังมีการประคบเย็นเป็นพักๆอยู่ มีการนวดบริเวณแผลที่ผ่าตัดด้วยนะครับ และสุดท้ายครับ เริ่มมีการเดินบนลู่วิ่งประมาณ สิบ นาทีที่ความชันแฟลตอยู่นะ ยังศูนย์อยู่ครับ ในประเด็นของสัปดาห์ที่สองถึงสี่ ส่วนสัปดาห์ที่สี่ถึงแปดครับ เริ่มมีการฝึก weight training เพิ่มขึ้นนะครับ มีการฝึกตัวมุมอื่นๆ เพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นด้านข้าง ต้นขาด้านในด้านนอก มีการฝึกน่องเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย มีการเดินที่ระยะทางเพิ่มขึ้นนะครับ มีการเพิ่ม range of motion ในการฝึกเพิ่มขึ้น แต่อื่นๆ ในสัปดาห์ที่ศูนย์ถึงสอง หกถึงสี่เนี่ยยังคงมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ จะเห็นได้ว่าโปรแกรมดังกล่าวทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นโปรโตคอลที่ค่อนข้างละเอียดนะครับที่มีการให้ลำดับความสำคัญแต่ละอย่างแตกต่างกันออกไป กว่าจะกลับมาได้เหมือนเดิมเนี่ยนี่ยังเป็นแค่ขั้นตอนของการฟื้นฟูจากแพทย์นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยถ้ามันเริ่มออกกำลังกายได้แล้วเนี่ยใน part ของวิทยาศาสตร์การกีฬาต้อง training อีกอยู่หลายสัปดาห์เลยทีเดียวครับ ดังนั้นนะครับนักกีฬาทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นก่อนที่เราจะได้รับการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าก็ดี หรือว่าเคยบาดเจ็บมาแล้ว หรือเริ่มมีอาการแล้วครับ อย่าลืมให้ความสำคัญในเรื่องของการพักผ่อน และการบริหารกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าด้านหลังที่ support เนี่ยให้แข็งแรง และอีกทั้งครับในเรื่องของอาหาร ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันครับวันนี้ครับ ทีมที Pro Sport ก็ยังมีตัวโปรแคลนะครับ เป็นตัวแคลเซียม แล้วก็จะมีกระดูกอ่อนปลาฉลามนะครับ แล้วก็จะมีวิตามิน ดี สาม ทั้ง สาม ตัวนี้นะครับ ช่วยบำรุงข้อต่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อ หดตัวของกล้ามเนื้อคลายตัวเป็นอย่างดีนั้นผมเชื่อว่าในนักกีฬาหรือคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำเนี่ยโปรแคลเนี่ยตอบโจทย์ช่วยป้องกันการบาดเจ็บเอ็นและข้อต่อได้ครับ วันนี้ COACH BIG TMT Sport นะครับฝากให้ทุกคนเนี่ยออกกำลังกายอย่างปลอดภัยนะครับและมั่นใจนะครับทุกครั้งที่เราออกกำลังกายให้เรานึกถึงเสมอว่า balance ระหว่างการพักผ่อนการเสริมสร้างต้องดีอาหารต้องเพียงพอ วันนี้ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากการออกกำลังกาย แล้วก็มีความสุขในการออกกำลังกายครับวันนี้COACH BIG TMT Pro Sport ฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณมากครับ